สวัสดีครับวันนี้แกะกล่องจากทางบ้านนะครับพบกับผมอ้ำท่าตะโกนะครับเช่นเคยนะครับช่องของผมนะครับจะให้เช่านะครับแล้วก็รับเช่านะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางมีบริการผ่อนมีบริการจองนะครับรวมถึงจำนำด้วยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับว่ากล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับกติกาของการส่งมาเนี่ยนะครับคือส่งรูปมาทางไลน์ด้านล่างนี้ก่อนนะครับแล้วให้ผมเช็คนะครับประเมินราคาเบื้องต้นแล้วก็ส่งของมานะครับแล้วก็จะเขียนชื่อเฟซมาแบบนี้นะครับหรือว่าทางไลน์ก็เขียนชื่อไลน์มาแบบนี้นะครับแล้วก็พอผมเช็คของถ่ายคลิปเรียบร้อยเสร็จนะครับผมก็จะค้นหาชื่อตามที่ให้มาแล้วก็นะฮะโอนเงินให้นะครับเป็นไปตามนี้นะครับอ่ะนะครับยินดีรับเช่านะครับถ้าแท้และราคาที่ผมมีมุมนะครับผมพร้อมจะลงทุนผมพร้อมจะนะครับรับเช่านะครับโอ้คู่นี้นะครับคู่นี้มาจากหาดใหญ่นะหาดใหญ่สงขลาโอมาไกลนะครับเอามาดูกันว่านี้จะเป็นอะไรเอ่ยนะครับนี่นะครับจะเป็นพัดนพเก้านะครับพัดนพเก้านะครับก็จะมีทะเบียนงานะครับแล้วก็มีชิปสแกนให้ตรงนี้นะครับนี่สวยงามเลยเล่มนี้เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเป็นด้ามงาฝักงาปีหกสามนะครับพัดนพเก้ารุ่นแรกนะครับพร้อมกับกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยสีน้ำเงินนะครับอ่าเป็นแหมเงินนะครับอ่ะอีกหนึ่งเล่มนี่นะครับจะเป็นฉลองหอระฆังนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่นะครับนี่นะฮะเล่มนี้ก็นะครับเล่นหาบูชานะครับเล่มละ สองพัน บาทนะครับด้ามงานะครับรุ่นพัดรวยนะครับหนึ่งหกแปดนะครับเป็นเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ใครจำได้นะนี่รุ่นนี้นะครับตามหากันนะฮะเป็นเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับมีกล่องแบบนี้เลยนะนะครับแล้วก็มีทะเบียนงาให้เล่มนี้เลขโค้ดเอ่อแปดห้านะครับนี่นะฮะสวยงามเลยนะครับลายยันตรงนี้นะครับจะเป็นเอ่อยันสายหลวงพ่อกวยสายหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเป็นด้ามงานะครับสวยงามนะครับเอ่อเหล็กเนี่ยเป็นเหล็กเงาเลย ชื่อรุ่นนะครับ <coughs> พัดรวยหนึ่งศูนย์แปดนะครับหรือว่าพัดรวยหนึ่งร้อยแปดนะครับใบเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับและนี่นะครับคือสามเล่มที่ผมได้มานะครับเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงานะครับด้ามงาฝักงาแหมเงินนะครับใบนะครับเป็นใบเหล็กขัดเงาเลยนี่พี่ดูลายยันนี่นะครับสวยงามนะครับรุ่นพัดรวยหนึ่งร้อยแปดนะครับเล่มนี้นะครับจะเป็นนะครับใบเหล็กหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมวลสารนะครับเล่มนี้พี่ท่านใดสนใจนะครับผมแบ่งปันให้แบบราคาจับต้องได้นะครับเล่มนี้ใครชื่นชอบผมเอา เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าเป็นเล่มใหญ่นะเป็นเล่มใหญ่นะครับอ่ะเล่มนี้นี้อ่าเป็นรุ่นพัดนพเก้ารุ่นแรกปีหกสามนะครับมวลสารสองร้อยกว่าชนิดด้วยกันนะครับมีชิปสแกนให้มีทะเบียนงานเรียบร้อยนะครับสองรุ่นนี้จะมีทะเบียนงานก็แบ่งปันพี่ๆนะครับอันนี้ขอ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็อันนี้ สองพัน บาทเท่าเดิมนะครับนี่รุ่นฉลองหอระฆังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสวยงามเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ